อ้าวว่าไงครับลูก
ป๊าป๊าคะป๊าป๊าครับ
ว่าไงว่าไง
ได้ค่ะว่าป๊าป๊าซื้อตุ๊กตามา
ตุ๊กตาใช่ป้าซื้อตุ๊กตามาต้องหลายหลายหลายตัวเลย
แบบนี้เหรอคะแบบนี้เหรอคะ
โอ้ไม่ โอ้ยไอ้อย่างนี้ธรรมดาดูของป้านี่อันนี้อันนี้นะพุทธคุณด้วยมีด้วยนะพุทธคุณรู้จักเขาเปล่า
ฮะพระมี
สวย สวยแล้วมีพุทธคุณ
ฮะ
จริงๆมีโอ้
ตุ๊กตามีพุทธคุณด้วยเหรอคะ
อยากดูไหมอยากชมไหมอยากชมไหม
ได้
อ่ามาชมกันครับมาชมกันครับอันนี้เราเรามีตุ๊กตานะครับโอ้ สามสี่ตาแดง
หา
อันนี้เขาเรียกตุ๊กตาใหญ่ อ่าอันนี้เขาเรียกตุ๊กตาใหญ่นะครับอ่าตุ๊กตาใหญ่ ส่วน อันเนี้ยองค์เนี้ยมีอยู่สององค์ ตุ๊กตาเล็กนะครับส่วนองค์นี้ที่เด็ดครับ ก็จะเป็น นี่ ตุ๊กตาเล็กเหมือนกันแต่เป็นเนื้อใบลานแล้วมีเกศาอยู่ข้างบน อย่างเท่อย่างเท่มีพุทธคุณด้วยนะ เดี๋ยวป้าจะอธิบายให้ฟัง คือตุ๊กตาใหญ่เนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยตุ๊กตาใหญ่กับตุ๊กตาเล็กเนี่ยเป็นพระของหลวงปู่โต๊ะสร้างนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งท่านจะสร้างเนี่ยก็คือมีตุ๊กตาใหญ่องค์เนี้ยจะเป็น มีสร้างทั้งหมดสามเอ่อ หกพัน องค์ สร้างอยู่เนื้อเดียวนะครับเป็นเนื้อใบลานนะครับมีตะกรุดนะครับส่วน นี้จะเป็นตุ๊กตาเล็กเป็นเกสรนะครับเกสรเนี่ยจะมีอยู่สองแบบคือมีตะกรุดกับไม่มีตะกรุดถ้ามีตะกรุดเนี่ยจะสร้างอยู่ประมาณพันกับอีกสิบสี่องค์ส่วนไม่มีตะกรุดเนี่ยก็จะสร้างอยู่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยแปด องค์นะครับส่วน ใบลานเนื้อใบลานตุ๊กตาเล็ก จะสร้างมีตะกรุดทุกองค์นะครับรู้ไหมว่าใบลานสร้างเยอะกว่าหรือน้อยกว่าครับกับเกสร ทั้ง
เยอะกว่า
เยอะกว่าถูกต้องครับสร้างอยู่ หนึ่งหมื่น กับอีกแปดร้อยเก้าองค์นะครับเพราะฉะนั้น พระของหลวงปู่เนี่ยนอกจากชื่อเนี่ยน่ารักด้วยนะสวยด้วยนะเปี่ยมด้วยพุทธคุณด้วยนะรู้จักพุทธคุณไหม อันนี้มีพุทธคุณไหม
หมี่
อ่าถ้าให้เลือกระหว่าง อันนี้ กับนี้เลือกอะไรครับ
อันนี้
หาแต่ป้าเลือกอันนี้นะอันนี้อันนี้
อันนี้น่ารักกว่านะ
อันนี้น่าละอันนี้มีพุทธคุณสวยมากด้วยป้าเลือกอันนี้
แต่ว่าอันนี้น่ารักกว่านะ
ป้าเลือกอันนี้
แต่ว่าอันนี้
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
แต่ว่าอันนี้มีเสียงนะ
ไม่เอาแล้ว